กิจกรรมเปิดเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนยลวิถี และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนยลวิถี เชื่อมโยงกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 1 กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 1 โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดสุโขทัย และจังหวัดตาก ร่วมกันจัดกิจกรรมการเปิดเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนยลวิถี และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามเส้นทางท่องเที่ยวชุมชน เชื่อมโยงกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 1 3 วัน 2 คืน ระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2568 มีคณะผู้นำชุมชนและอินฟลูเอนเซอร์ จากจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดสุโขทัย และจังหวัดตาก กว่า 72 คน ร่วมเดินทางสำรวจเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนยลวิถี เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชน พร้อมสัมผัสวัฒนธรรมและวิถีชีวิตท้องถิ่นของ 5 จังหวัด ซึ่งแต่ละจังหวัดมีจุดเด่นทางการท่องเที่ยวที่น่าสนใจและแตกต่างกันไป เริ่มต้นที่จังหวัดพิษณุโลก ศูนย์กลางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม โดยได้จัดพิธีเปิดในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 ได้รับเกียรติจากท่านนิสิต สวัสดิเทพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธาน เมื่อเข้าสู่เมืองพิษณุโลก ซึ่งตรงกับวันเสาร์ในตอนเช้าสามารถร่วมกิจกรรม ชินราชาเบิกฟ้าเสริมบุญตักบาตรรับอรุณ และไหว้พระขอพร พระพุทธชินราช ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ได้รับการยกย่องว่างดงามที่สุดในประเทศไทย ต่อด้วยกิจกรรมเจิมมือเปิดทรัพย์ เชื่อนะมะมน ชมเรือพระที่นั่งรัชกาลที่ 5 และปล่อยขบวนรถมุ่งหน้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์ เมืองแห่งขุนเขาและวัดศักดิ์สิทธิ์ อีกหนึ่งจุดหมายปลายทางที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของธรรมชาติและศิลปวัฒนธรรม คณะนักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชมชุมชนยลวิถี วัดโคสา บ้านท่าช้าง ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เส้นทางท่องเที่ยวภายในชุมชนและจุดเชื่อมโยงได้แก่ อนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมือง หลวงพ่อใหญ่ศิลปะล้านช้างอายุกว่า 300 ปี ภายในสิมเก่ามหาอุด พระพุทธรูปหินอ่อนศิลปะพม่า เยี่ยมชมศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราช เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นของกลุ่มหัตถกรรมทอผ้าขิดวัดโคสา กลุ่มผลิตภัณฑ์จากมะพร้าว การทำสมุนไพร กลุ่มช้างรักไพร ลิ้มรสอาหารพื้นถิ่น การแสดงศิลปะวัฒนธรรมดนตรีโปงลาง และการแสดงฟ้อนแขบลาน การกลั่นสุรา ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสุรากลั่นช้างคู่ ก่อนกลับแวะชมพุทธศิลป์ กราบไหว้ขอพรพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ณ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว และเดินทางต่อไปยังจังหวัดอุตรดิตถ์ เมืองประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรม คณะนักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชมชุมชนยลวิถี วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ เส้นทางท่องเที่ยวภายในชุมชนและจุดเชื่อมโยงได้แก่ ชิมช็อปแชร์ ตลาดวิถีชุมชนคนทุ่งยั้ง และลิ้มรสอาหารพื้นถิ่น ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรม มังคละและกลองยาว พักผ่อนโฮมสเตย์ในอำเภอลับแล ตักบาตรเช้าและชมบรรยากาศตลาดศรีพนมมาศ ณ บริเวณอนุสาวรีย์พระศรีพนมมาศ เที่ยวชมวัดพระบรมธาตุบ้านทุ่งยั้ง พระแท่นศิลาอาสน์ และเมืองลับแล ชมการสาธิตภูมิปัญญาการทำข้าวเกรียบว่าว การทำกระเป๋าของฝากที่ระลึก การทำข้าวตอกตัด และเดินทางไปยังจังหวัดสุโขทัย การท่องเที่ยวเพื่ออนุรักษ์มรดกไทย คณะนักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชมชุมชนยลวิถี ชุมชนท่าชัย ศรีสัชนาลัย อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย เส้นทางท่องเที่ยวภายในชุมชนและจุดเชื่อมโยงได้แก่ เที่ยวชมวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระปราง พิพิธภัณฑ์ชุมชนศรีสัชนาลัย ลิ้มรสอาหารพื้นถิ่น กิจกรรมการสานตะกร้าเส้นพลาสติก การประดิษฐ์กล้วยเรียงแถวเป็นดอกไม้ การทำขนมไทยเตาฟืน การประดิษฐ์พวงกุญแจมงคลจากผ้าทอและสังคโลก การทำเครื่องทองลายโบราณ ณ บ้านทองสมสมัย การทำเครื่องเงินลายโบราณ ณ ร้านมนตรีเครื่องเงิน และเดินทางต่อไปยังจังหวัดตาก สัมผัสวิถีชีวิตชนเผ่า และการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ คณะนักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชมชุมชนยลวิถี ชุมชนวัดไทยสามัคคี อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ร่วมกิจกรรมบายศรีสู่ขวัญ ชมการแสดงต้อนรับนักท่องเที่ยว โดยกลุ่มฮักนะแม่กาสา ลิ้มรสอาหารพื้นบ้านเมืองฉอด การสาธิตทำขนมไทยขนมวง พักผ่อนโฮมสเตย์บ้านแม่กาสา เช้ามาเที่ยวชมพระบรมธาตุเจดีย์ศรีเมืองฉอด และพิพิธภัณฑ์ห้องหลวง ณ วัดไทยสามัคคี จากนั้นเดินทางต่อเยี่ยมชมชุมชนยลวิถี วัดไทยวัฒนาราม อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ชมการแสดงทางวัฒนธรรมไทยใหญ่ รำนกกิงกะหลา ของชุมชนวัดไทยวัฒนาราม พระพุทธมหามุนี พระเจดีย์โกนาวิน พระพุทธไสยาสน์ศิลปะพม่า พระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย การฉลุลายแผ่นทอง ณ วัดไทยวัฒนาราม ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และปิดท้ายกิจกรรมเส้นทางท่องเที่ยว ณ จังหวัดพิษณุโลกอีกครั้ง เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวี กิจกรรมการสาธิตของขึ้นชื่อของชุมชนพญาเสือ การทำเมี่ยงคำและขนมไทย พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชา พระราชวังจันทน์ ไหว้พระขอพรพระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ก่อนจบทริป 3 วัน 2 คืน กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อมุ่งเสริมสร้างความพร้อมด้านการท่องเที่ยวในทุกมิติ เกิดการพัฒนาต่อยอดและขยายผลความสำเร็จไปยังชุมชนอื่น ปลุกกระแสการท่องเที่ยววิถีชุมชน การนำศิลปะการแสดง ผลิตภัณฑ์ และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่โดดเด่น มาจัดแสดงให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้น เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างอาชีพ และรายได้ให้แก่ประชาชนในชุมชน เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจกว่าล้านบาท รวมทั้งเป็นเวทีให้ชุมชนแต่ละแห่งได้แสดงศักยภาพของตนเอง ในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน อีกทั้งยังเป็นโอกาสที่ดีในการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ระหว่างชุมชนในภาคเหนือตอนล่าง ซึ่งแต่ละจังหวัดมีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม และแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ เส้นทางท่องเที่ยวชุมชนยลวิถี เป็นการสร้างประสบการณ์ทางการท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมและธรรมชาติที่ล้ำค่าของภาคเหนือตอนล่าง โดยคำนึงถึงการพัฒนาอย่างยั่งยืน และการรักษาเอกลักษณ์ของชุมชนท้องถิ่น เพื่อให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสความงดงามของภูมิภาคนี้อย่างแท้จริง